Tipco Premix ยางมะตอยผสมสำเร็จ ใครๆก็ทำได้ ดี ไอ วาย สไตล์คุณ รายแรก รายเดียวที่ได้รับมาตรฐานมอก สองเก้าหนึ่งหก สองห้าหกหนึ่ง เกรด C ไม่ว่าจะทำทางเดิน เนินชะลอความเร็ว หรือซ่อมหลุม คุณเองก็ทำได้ อุปกรณ์ง่ายๆในการทำงาน Tipco Premix ยางมะตอยผสมสำเร็จ ยางมะตอยรองพื้น Prime Coat ซี เอ็กซ์ เอส วัน ยางมะตอยเชื่อมประสาน Tack Coat ซี อาร์ เอส ทู อุปกรณ์บดอัด เช่น จอบ เสียม หรือไม้กระทุ้ง Tipco Hand Tamper ไม้กวาดทางมะพร้าว บัวรดน้ำ ขั้นตอนการทำทางเดิน หนึ่ง ทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาด ปรับระดับพื้นให้ได้ระดับ จากนั้นบดอัดให้แน่น สอง พรมน้ำบางๆให้ทั่ว สาม เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการยึดเกาะระหว่าง Tipco Premix กับพื้นผิวทางที่เป็นดิน หรือหินคลุก แนะนำให้ใช้ยางมะตอย ซี เอส เอส วัน อัตราส่วนการใช้งาน ศูนย์จุดหก ลิตร ต่อ หนึ่ง ตารางเมตร ปล่อยให้แห้ง สองถึงสี่ ชั่วโมง สี่ เทยางมะตอยผสมสำเร็จ Tipco Premix ให้ทั่วบริเวณทางเดิน หนา หกถึงเจ็ด เซนติเมตร ห้า ถุงต่อ หนึ่ง ตารางเมตร เพื่อความแข็งแรงที่มากขึ้น ห้า ใช้อุปกรณ์บดอัดจอบ เสียม แนะนำให้ใช้ไม้กระทุ้ง Tipco Hand Tamper เพื่อการบดอัดที่แน่นกว่า เพื่อให้พื้นทางเดินมีความแข็งแรง และใช้เป็นทางสัญจรได้ตามมาตรฐาน ขั้นตอนการทำเนินชะลอความเร็ว หนึ่ง ทำความสะอาดพื้นผิวให้สะอาด ไม่มีเศษวัชพืช และขยะที่ผิวหน้า สอง ใช้ยางมะตอยเชื่อมประสาน ซี อาร์ เอส ทู พรมบางๆให้ทั่ว อัตราการใช้งาน ศูนย์จุดสอง ลิตร ต่อ หนึ่ง ตารางเมตร สาม เทยางมะตอยผสมสำเร็จ Tipco Premix ลงในกรอบไม้แบบให้มีความสูงประมาณ แปด เซนติเมตร และเมื่อบดอัดแล้ว ลูกระนาดจะมีความสูง เจ็ด เซนติเมตรพอดี สี่ ใช้เครื่องบดอัดขนาดเล็กบดอัดให้แน่น ให้ได้ระดับตามแนวโค้งของเนินชะลอความเร็ว ขั้นตอนการซ่อมหลุม หนึ่ง ทำความสะอาดพื้นหลุมให้สะอาด และตัดหรือเจาะหลุมให้มีรูปร่างเป็นสี่เหลี่ยม โดยทำขอบหลุมให้ตั้งฉาก เพื่อไม่ให้ยางมะตอยที่ซ่อมหลุมหลุดออกโดยง่าย สอง เทยางมะตอยผสมสำเร็จ Tipco Premix ลงในหลุมให้มีความสูงจากผิวถนนเดิมเล็กน้อย สาม บดอัดด้วยจอบ เสียม หรือไม้กระทุ้ง Tipco Hand Tamper ปรับให้ได้ระดับเสมอกับผิวทาง Tipco Premix ยางมะตอยผสมสำเร็จใช้งานง่าย คุณภาพดี ใครๆก็ทำได้ รายแรก รายเดียวที่ได้รับมาตรฐานมอก สองเก้าหนึ่งหก สองห้าหกหนึ่ง เกรด สี่ หาซื้อได้ที่ร้านวัสดุก่อสร้างใกล้บ้าน หรือติดต่อที่เบอร์ ศูนย์สอง สองเจ็ดสาม หกพัน หรือดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทิปโก้แอสฟัลท์ ดอท คอม Facebook TIPCO PREMIX Official